จนหัวหยุ่งหัวยองเนาะ
อืม
อีอ้ายกับอีเอื้อย อื้อสภาพ
บ่แม่นว่าเมื่อยบ่แม่นว่าห้องอยู่ห้องยองย้อนน่ะไปแบกเขาได้ให้ก็ไปบางสองสามโมงนี่
มันยังกันยังไปนอนหยอกกันบ่
เพราะว่าสิทาปั่นข้าวนะ
นอนถ่ารถปั่น
กะแม่นกะเละกันสู้
นะ
อีดำคือบ่มากินนำหมู่
คนแหน่แต่จังโมง
บ่เข้าสังคม
นะสี่โมงบอกหา
อ๋อ เป็นคนที่ไม่เข้าสังคม เออ ชาจีนกูมาแต่ไสคือจั่งว่ามันเบิด
เรือลังหนึ่งอะเด้
โอ้โห
โอ้โหเริ่มลองหา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปในเมืองละ ยังไงวะ
เอาเลหัวหน่อยมานำ
ฮะ
เลหัวหน่อยเด้ หัวหาบาท
เลขกับเบิด
ลูกคู่มักซื้อได้เลย ได้ลูกสาวน้อยก็บ่มีบ่
สิไผ
สิหาผู้ชายมากินน้ำกระท่อมนำบ่ แท้
หาคนรวมวงนำ
อำแหละ กูเห็นหน้าอีอ้าย
แต่ถ้าสองมือนะ
บ่ได้ทา
ถ้าถ้าสองมือแล้ว
มีข้าวไปทา
เวลาออกแดดนะให้ทา
ไปตาแดดไปทาครีมแห้ง
กินครับนั่นแตงโม
หนาชิมใหม่
ปวดชาปวดชา
มื้อนี้ลงคลิปไปก็มีดราม่าเข้ามา เข้ามาเรื่อง อั่น กะเทยสองตัวนี่แหละ เพิ่นว่ากะเทยสองตัวไม่มีที่ไปเหรอ ถึงมาเป็นคนรับใช้อีบอย อีจ่อยก็เหมือนกัน หนีไปแล้วยังกลับมาอีก
แคร์อยู่จ่อย
อืม
ไม่แคร์ค่ะเหรอ
แล้วไงใครแคร์เนาะ
ฝากเงินมาให้ด่วนเลย
แล้วไงใครแคร์น้องเทนบอก <laughs> ใช่ไหม <laughs> ก็สวยนะ
เอา
เราอยากบอกว่าเราบ่อธิบายดอก
เก่ง
เสียงหยังสู
รถแข่งกัน
ป๊าด
โทรศัพท์ไปแกม
เราอยากบอกว่าเราบ่อธิบายดอกเนาะพี่น้องเนาะ
แก้ม แตกแตก แตกแตก
โห เอฟ ซี เพิ่นแบบ
สลงครับ
เอฟ ซี สาวเอื้อยสาวอ้ายน่ะแบบพร้อมที่สิซัปพอร์ตแบบ เออ เพิ่นม่วน
มันทาคือเมีย
เห็นสาวเอื้อยสาวอ้ายอยู่นำกัน
คิดเบิ้งมวนบ่มวนก็ได้ไก่ยักโตมื้อนี้นะ
มึงก็นั่งดีดีดีกว่า
ยับเข้ามาเฮ้ยเก่งสีออกกันเนี่ย ยก
มึงเมื่อยหยังมื้อนี้
ฮะ
มึงเมื่อยหยัง
บ่ได้เมื่อย ไปไปปั่นข้าวแล้วบ่ได้ปั่น
คนเขาแหละแต่หาสี่โมงปลาย
สี่โมง มาเอากระทันเนาะ
รถตัวหันตัวนี้
คือประธานจากรถเลย
ยังบ่จักติว่านี่น่ะคือบ้านพวกมัน
สี่โมงห้าโมง
เออ
สี่โมงคือห้าโมง
รถนะกัดติดลง
อืมคือประธานเนี่ยได้คนจากรถ
โดนเขาหักกันมา
จอง
แกจะแท่นอกนะ
อืม
เนาะ
ลาเลยเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี อร่อยไหมเค็มค่ะ
ไปทานซองโหลด ชานมมาเท่าน้อง
ลิพัน พันสองไห่
เออผมไปสี่ไปใส่อยู่วะ
งานเทียง
แต่แท้นะก็แค่ อัน ก็แค่ อั่น อิหยังเกาะ วิญญาณเร่ร่อนที่มันมาขอส่วนบุญหั้นแหละ พอเราปักหมุดไว้แล้วก็ขอบคุณนะที่ปักหมุด เพราะว่า เอ้า เออ พอดีใจเฉย โอ้ บ่อยากเว้ากับมันหลาย บ่อยากเถียงกับมันดอกพวก พวกไร้สติปัญญาเนาะ ไม่พูดดีกว่า เนาะพี่น้องเนาะ เว้าแต่เรื่องดีดี เว้าแต่เรื่องม่วนม่วนดีกว่า
ใช่ไหมน้องแท้ใช่ปะ
อืม <coughs> ผู้ใดอยากแซะ ผู้ใดอยากแวะ อือ ผู้ใดอยากเห่า ผู้ใดอยากหอนก็แล้วแต่มัน บ่ได้สนใจ เพราะว่า ถ้ามันดี มันก็บ่ได้เลี้ยงอีอ้าย อืม
ฝากให้แม่เดือนละสามหมื่น
ที่เมื่ออยู่บ้านบ่
จักมึงสิพ้อ บอกให้มันฝากให้หยัง
จะไปไปเชิญเนี่ย
ตัวมันเองน่ะหาสิแดกแต่ละวันก็แทบสิบ่มีแหละอีเอื้อยเอ้ย ไอ้พวกที่มาคอมเมนต์ดราม่านะ อืม พวกมันก็หาเช้ากินค่ำคือกันแหละ
มีแต่คนอื่นตัวเองเอาตัวไม่รอด
มันแฮ่งก็แทบสิบ่มีแดกพู้น มันอิจฉาสู สูมาอยู่นี่แหละ
มีแต่คนอื่นตัวเองไม่มีเอาตัวไม่รอด
สูมาอยู่นี่แหละมีคนชื่นชอบ แบบมีแม่แม่คอยซัปพอร์ต แม่แม่ชื่นชอบสู มันก็อิจฉา โดยเฉพาะก็สิเป็นกะเทยคือกันหั้นแหละ พวกกะเทยคือกันหั้นแหละ บ่มีหยังหลายดอก อย่าไปแคร์พวกมัน
เอาไม่เสียลงมา เดี๋ยว
บ้านสีเขียวยังมีคุณป้า ยังมีคุณพี่ ยังมีแม่แม่ ที่คอยสนับสนุน เนาะ
กราบขอบพระคุณคุณแม่แม่ทุกท่านนะคะ
อยู่ไสก็เฮ็ดคือกันนั่นแหละเวียกงาน อยู่ไสก็เฮ็ดคือกัน มาอยู่นี่ก็เฮ็ด อือ เฮ็ดแล้วแล้วก็กิน
แค่นั้นเลย
อืม
คุณอาไม่เจาะ ประเภทนี้
ฮะ
อยากให้ อั่น <coughs> อยากให้แบบว่า เขามาอยู่แบบนี้แหละ ให้เขาอยู่ซื่อซื่อบ่
เห็นเขากินบ่
อืม อืม อยากให้เขาอยู่ซื่อซื่อแบบว่า เออ แล้วสิเฮ็ดกับข้าวให้เขากิน อือ ซื้อให้เขากิน สูบ่ต้องเฮ็ดหยังเด้อ อีเอื้อยอีอ้าย สูนั่ง นั่น สูเลือกเอา สูสินอนตูบใด อีเอื้อยอีอ้าย สูนอนท่าอยู่แล้ว เดี๋ยวกูสิหาให้กิน สู่กิน กูสิเฮ็ดสู่กินเด้อ
หนึ่งเขากะหนึ่งเขากะเอามาหนึ่งให้กิน
อืม
ใครเป็นใครเป็นอะไร ทาสรับใช้วะ
บางคนนี่มันก็ตั้งบ่มีสมองอีหลีใด มันคอมเมนต์นะ อืม พวกมันคิดลบ มันก็คิด มันก็คิดลบอยู่แบบนั้นแหละ แต่ว่าชีรุด เอ้ย ชีวิตมันก็ลบคือกันนั่นแหละ มันบ่มีดีหยังดอก ชีวิตมันน่ะบ่เป็นสุขหยังดอก บ่มีความสุขหยังดอก อือ อยู่ดีดี อยู่เงียบเงียบน่ะดีแล้ว
ลง
ผู้ใดอยากปั่นก็เรื่องของมึง บ่ได้สนใจดอก
อย่าเพิ่น
มีแต่ยกมือขอบคุณทุกคนทุกท่าน พี่ป้าน้าอาทุกคน
อ่า
ที่คอยสนับสนุนและคอยดู
ลุง บอก
ไข่หัวไข่หัว
คลิป
สั่งมาทำไม
อืม ไม่กดข้ามโฆษณาขอบคุณหลาย ๆ ที่เมตตากะเทยน้อยสองตัว
เนาะเขา
กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ
อืม
อืม
เห็นชิลขึ้นหลายหลายเดือนนี้
ไปอยู่ไสมันก็เฮ็ดเวียกนะ
นอนดึกเหรอ
เออชื่ออะไร
อือ
ป้าเหงื่อออกแล้วเนาะ ทุกอย่าง
บ่อธิบายดอก อธิบายไปก็แค่นั้นแหละ
เป็นคนเลย
มันบ่เข้าใจดอก สำหรับคนที่มันอคติกับเราน่ะ มัน มันบ่ฟังดอก มันบ่ฟังคำอธิบายเราดอก
แต่ว่า
แต่ก็อยากถามมันคือกัน
ตัวตัวในตู้นะ
แต่ก็บางทีก็อยากถามมันคือกันได้ว่า ไผจุดธูปเรียกวิญญาณแม่มึงเข้ามาเบิ่ง ใครจุดธูปเรียกวิญญาณแม่มึงเข้ามาดูเหรอ
สังเวยสีสงสารเรา
หือ เอาน้ำสักไหหนึ่งไหม เดี๋ยวจะกรวดไปให้
ไม่พอค่ะ
เอารถซีแพ็คไปเลยเนาะ
ค่ะ
รถดับเพลิงไปเลย ฉีดใส่ กรวดน้ำไปให้พวกมัน เห็นเวียก เฮ็ดเวียกแล้วก็จับผิดแล้วบาดนี้ อือ สงสารสาวจ่อยนู่นนี่นั่น เฮ็ด ทำงานหนัก เป็นคนรับใช้จั่งซั้นจั่งซี้
โอ้ยอยู่ไสก็เฮ็ดงานคือกันนั่นแหละค่ะอยู่เรือนเจ้าของก็เฮ็ดคือกัน
มันหายไปสองปีสูคือบ่เลี้ยงมันซั้นน่ะ สูปะคือบ่พากันเลี้ยงมัน
สิเอาอีก
บ่ให้มันมา คือบ่ฝากให้มันเดือนละแสนเดือนละแสนจั่งซี้ จ่อยกลับไปอยู่บ้านกับแม่เลยนะ เดี๋ยวพี่จะฝากให้เองเดือนละแสน ก็ลองฝากให้สิอีโง่ เออ อย่ามาปลอมเถาะ
สิวแห้งแตกเป็นเหอะ
นิดนิดหน่อยหน่อยจับไป
อ๋อ
ดราม่า จับไปเว้า จับไปว่า คือมื้อนั้นแหละ เมื่อยแทนอี อีอ้าย อีอ้ายช่วยข้าวก็เมื่อยแทน เอ้า แม่มึง มึงมาเฮ็ดนำเขาติมึงจั่งเมื่อยวะ จั่งว่า เออ คนเรานี่เนาะ คนเราหลายคนหลายเป็น
ช่วยเขาก็เมื่อยบ่ มึงเมื่อยอยู่เฮ้ยจอย
ฮะ
ช่วยเขาเมื่อยอยู่
บ่
เขาไม่ได้หนักแต่ตัวเองเดือดร้อนแทนเนาะ
อืม
จักสิอิหยังกะด้อกะเดี้ย นั่นแหละจั่งว่าเขาฟ้องกันน่ะเนาะ คือคนไทยน่ะเนาะ มันจั่งฟ้องกันน่ะ ญ้อนว่าบางคนนั่นเดะ พอเขาฟ้องแล้วก็บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการณ์ จั่งซั้นจั่งซี้ ยกมือไหว้ขอโทษ
ตอแหล
พอเขาจ้างตำรวจไซเบอร์นำสืบว่ามึงเป็นไผแล้วเรียบร้อย ขนาดมึงบ่ได้ลงรูปลงหยังเขายังรู้เลยนะ ตำรวจไซเบอร์นะ
งบเอง ตัวอยู่ในตู้ ตัวอยู่ในตู้แล้วก็เห็น
จั่งว่าคนเรานี่ บ่มักไผก็อยู่ในใจอยู่ซื่อซื่อ ปัดหนีบ่ต้องไปเบิ่งบ่ต้องไปอิหยัง
จ่ายมาทำไม
โอ้บ่ได้เอามานำเอาลืมครับ
สนใจเขาแล้วก็จบ
น่ะ
อื้อ
จอกนึงก็ยังลืมเลยฮะ
คือเรานี่คือ คือเราว่าบ่มัก
จองเงินอยู่ป่า
เราซังแล้วคือซัง บ่เว้าถึงอีก บ่เอ่ยแม้แต่ชื่อมันขึ้นมาคำว่าซังน่ะ จบ บ่เว้าถึง บ่แนมฮอดหนังหน้ามัน อันนี้ไม่นะ เกลียดบ้านสีเขียว ไม่ชอบเลยบ้านสีเขียว โอ๊ย มึงอย่าสู่เว้า
ไม่ใช่บ้านเสียเขียวต้องดูเนาะ
มึงอย่าสิไปหา มึงอย่าสิไปหา อั่น พวก อือ ไปหาพวกแล้วบัดนี้ หาโหร ไม่ชอบ บ่ชอบก็ช่างแม่มึงกว่า ไผสิสนใจ ไม่ชอบก็เรื่องของพวกมึงสิ มีคุณป้าคุณพี่ฝากเงินให้พวกกูอยู่รัว ๆ ไม่เห็นเหรอ
ใครไม่ชอบอัญเชิญออกไป
อืม อย่ามาซ่อนะ
มันเชิญไปว่าอะไร
ขอบคุณนะฮะ อืม กลับไปพักผ่อน อีอ้าย อีเอื้อย พรุ่งนี้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างใช่ไหมพวกมึง
ข้าว ข้าว
เป็นหน้าทองตัวนี้บ้าง
เรียกข้าวหน้าพัว พัวเขา
สว่า
เกี่ยวข้าวหน้าปะว่า
ข้าวเราผัดสิบ่มัด
อืม
สูพักเที่ยงแล้วมาขนข้าวเด้อสู
เออ
มามัดข้าว
เขาอีเกิดมันอยู่ในเราเป็นคนสมัครกันนะ
พักเที่ยงแล้วก็มามัดข้าว
เรื่องงานกับคนเขา
อืม มาเป็นทาสรับใช้กูนี่ ให้เขาอิจฉาตายเบิ่งดู เป็นทาสรับใช้กูน่ะมันบ่ตายดอก กูบ่ปล่อยสูตายดอก ดีกว่าไปเป็นทาสรับใช้ อั่น ผู้อื่นล่ะวะ ใช่ไหมพี่ เป็นทาสรับใช้บ่าวบอยมันโชคดีขนาดไหน หลายคนก็อยากเข้ามาเป็นทาสรับใช้นะ แต่ว่าไม่ได้อ้าแขนรับ อันนี้คือเรื่องจริง อืม ตามนั้นแหละ
เนาะบ่ได้บ้องกูนะ
เอาไว้กินมื้ออื่นอะเรื่อง
โอ้ยังแพง